ถามป๊อปตอบปั๊บกับลีน่าหมิว เย้
รอให้รู้อู้
บอกรัก บอกรักบอกรักค่ะ
เอาก่อน รอให้รู้เองค่ะ
รอเขาทักมา
ก่อนหนึ่งวิ
ก่อนหนึ่งวิ จะรู้อะค่ะ
ขอเลี้ยงลูกแป๊บหนึ่ง
เออ
ทามากอจิ น้ำหอม โทรศัพท์
เอ่อ hand cream ค่ะ โทรศัพท์ ลิปมันค่ะ
อืม
ลาซานญ่า
พาสต้าบองโกเล่ค่ะ
เกินสิบเลยค่ะ คนนี้
ให้ร้อยเลยค่ะคนนี้
อืม
Passion fruit strawberry granita
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า passion fruit มีความเปรี้ยว
ดู
strawberry มีความเปรี้ยวหวาน granita มันเป็นน้ำแข็ง เพราะฉะนั้นรวมทุกอย่าง combination ก็คือ ดูแล้วมันสดชื่น lively
อืมหวานและเปรี้ยวอ๋อ
สดใสร่าเริง
<laughs> ของหมิวเป็นขนมถ้วยฟู
ของหมิวเป็น อ้าว คุณเรียกตัวเองว่าหมิวเหรอ
ก็ของหมิวเป็นถ้วยฟูไง
อ๋อ โอเค
ถ้วยฟูมันมีความแบบฟูๆแบบ ไม่รู้อะบอกไม่ถูกแล้วมันก็มีหลายสีกลิ่นหอมด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออดูเป็นดูเป็นหมิวดีปล่อยให้หายไป
โทรแจ้งโทรจ้าง
<laughs> เหรอเล่น
เอฟ บี ไอ ให้ค้นพลิกแผ่นดินหา
โอ้ถ้าของหนูก็น่าจะขับไปที่บ้านไปหาที่บ้านก่อน
ไม่จริงขอคำตอบแรก ปล่อยให้หายไปเลย
พาไปโตรอนโตค่ะที่แคนาดาเพราะว่าน้องเคยไปแคนาดาแล้วแต่ยังไม่เคยไปเมืองนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากพาไปเที่ยวเมืองนี้
อยากพาไป Winter Wonderland ที่ลอนดอนนะคะ แล้วก็พาไปดิสนีย์แลนด์
อืมละมุนกลมกล่อมน่ารักค่ะ
ฟินสุดใจ